สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA MRS S Edition หนึ่งจุดแปด เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวอยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้า ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ หกสิบ งวดหรือ ห้า ปี รถสวยนะครับ BODY บางเดิมครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น สีสันสวยเงางามรอบคันครับ หลังคาเปิดประทุนนะครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ พันแปด ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ รถน่าสะสมครับ ทรงสปอร์ตหล่อๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ก็รีบเลยนะครับ ภายในสวยนะครับ พวงมาลัย AILBAG AILBAG คู่นะฮะ วิทยุเปลี่ยนเป็นสองดินนะครับ มีจอ รถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า